สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวตัวนี้เคยเสนอไปแล้วเกี่ยวกับปัญหาของช่องปาก ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแผลในช่องปากตอนแรกก็มาตรวจ ตัวนี้ก็คือเราเคยเกริ่นนำไปแล้วว่าตัวนี้จะเป็นทุกครั้งที่เขาเป็นสัตว์หรือว่าวงรอบของการเป็นสัตว์การเป็นสัตว์ก็คือการ ที่สัตว์มีประจำเดือนเพื่อที่จะเป็น ยอมให้ตัวผู้ขึ้นผสมพันธุ์เพื่อ ขยายเผ่าพันธุ์นั่นเอง แล้วก็วันนี้ก็คือพอผ่านไประยะประมาณห้าวันเจ้าของก็ไม่รอแล้วเนื่องจากอาการของน้องก็คือเป็นสัตว์อยู่แล้วก็พร้อมกับมีตรงริมฝีปากเขาเป็นแผล เป็นก้อนแล้วก็การขบของฟันลงมากระทบเนื้อก้อนนั้นก็ทำให้เกิดเป็นแผลเปื่อยคล้ายๆกับพวกอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือภูมิตกก็ได้ที่เราสันนิษฐานกัน แล้วเราให้ทางออกเจ้าของไปว่าถ้าเผื่อก้อนนี้มันไม่หาย ก็อาจจะมาลองแบบตัดปัญหาเพราะว่าเกิดทุกครั้ง ของการเป็นสัตว์คุณหมออันยองก็เลยเสนอไปว่าถ้างั้นก็ลองแก้ไขโดยการ ทำหมันถ้าเผื่อเจ้าของไม่อยากจะเอาตัวนี้เพื่อเป็นแม่พันธุ์เพราะตัวนี้เป็นตัวเมีย คุณหมอให้ทางเลือกไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เจ้าของเขาปัญหาของเขาก็คือแผลในปาก แล้วก็แมวไม่อ้วน แล้วก็ไม่ชอบกินอาหาร คราวนี้เราก็เลย ลองมาแก้ปัญหากันเบื้องต้นก่อนที่เราให้ชอยไปก็คือทำหมัน วันนี้ก็ก่อนทำหมันก็มีการทำความสะอาดร่างกายก็คืออาบน้ำทำความสะอาดซึ่งก่อนผ่าตัดถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะดีต่อความสะอาดไปด่านหนึ่งแล้วเพราะว่าแมวเขาก็คือหลังจากที่ ทำการผ่าตัดก็อาจจะงดโดนน้ำเพราะว่าแผลก็ไม่ควรที่จะเปียกน้ำหลังจากผ่าตัด ก็เราแผลนี้ก็จะอยู่ประมาณในช่วงระยะเวลา สิบถึงสิบสี่ วันแผลก็จะ ผสานกันและสามารถอาบน้ำได้ในกรณีที่แผลหายเป็นปกติแผลไม่ติดเชื้อนั่นเอง ซึ่ง วันนี้ก็เตรียมตัวที่จะทำหมันการทำหมันเพศเมียโดยคุณหมออันยองก็จะใช้ หลักการผ่าตัดที่เป็นผ่า ผ่าด้านข้างกับผ่า ผ่าได้ทั้งช่องท้องและด้านข้างแต่ว่าที่อันยองถนัดด้านข้าง ตรงนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันซึ่งข้อดีที่เรา เห็นประโยชน์สำหรับแมวในเรื่องผ่าด้านข้างก็จะเป็น เรื่องของ ของการที่ ป้องกันแผลแตกใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็มันเป็นเรื่องของ reaction ของแผลนะคะ ถ้าเกิดว่าเท่าที่เราเก็บสถิติแล้วกันนะคะ ในกรณีที่เปิดผ่าทำหมันบริเวณหน้าท้องนะคะ หรือบริเวณใต้ท้องตรงกลางเหมือนตรงสะดืออะไรแบบนี้ค่ะ โอกาสที่จะเกิดแผลนูน แผลไม่สวย แผลแตกก็เกิดได้ง่ายมากกว่าการที่มาผ่าตัดทำหมันบริเวณแผลด้านข้างลำตัวทางด้านซ้ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณข้างลำตัวเนี่ยจะมีไขมันน้อยกว่าบริเวณหน้าท้อง แรงโน้มถ่วงของโลกก็ไม่ได้แบบทำให้แผลมันตึงหรือว่าต้องรับน้ำหนักมากจนเกินไป การอักเสบก็จะเกิดน้อยกว่าบริเวณตรงหน้าท้องค่ะ ก็เลยมองเห็นข้อดีในการทำหมันน้องแมวเพศเมียตรงบริเวณข้างลำตัวมากกว่าตรงบริเวณหน้าท้อง ส่วนบริเวณหน้าท้องเรามักจะผ่าตัดกรณีที่มดลูกเขาขยายขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเหมือนตัดกล้ามเนื้อเขาเยอะ เพราะว่าเวลาเราผ่านด้านข้างเนี่ยอาจจะต้องแหวกกล้ามเนื้อเขาเยอะ เขาอาจจะมีความเจ็บมากกว่าตรงบริเวณหน้าท้อง ซึ่งกล้ามเนื้อจะน้อยหน่อยค่ะ ในกรณีที่ผ่าคลอดรวมถึงมดลูกอักเสบก็จะเปิดผ่าบริเวณแผลหน้าท้องเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการเกิดแผลนูนหรือว่าแผลแบบว่า ใต้แผลแข็งอะไรหลังผ่าตัดเนี่ยก็จะหายไปได้เองหลังจากผ่าตัดช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ส่วนบริเวณข้างลำตัวเนี่ยเกิดปัญหาน้อยมากๆนะคะ เท่าที่ เก็บสถิติการผ่าตัดมาค่ะ
หลังจากเราทำการผ่าตัดเสร็จเราก็จะคล้ายๆกับ เอาตัวระบบสืบพันธุ์เขาออก ตรงนี้ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าคลอดลูกของน้องแมว ซึ่งแมวในเมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะให้ลูกแบบถี่ลูกดกด้วย โดยเฉพาะแมวที่เราเห็นกันทั่วๆไปที่ปล่อยอาจจะไม่ได้แบบมีพื้นที่บริเวณขออ่าที่ให้เขาอยู่แบบเป็นจริงจังหรือว่ามิดชิดอย่างเงี้ยเขาก็ไปถึงฤดูกาลเขาก็ไปผสมพันธุ์กันตามอำเภอใจ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็จะมีปัญหาตามมาคือประชากรของแมวนี่ มีจำนวนมาก แล้วก็รบกวน คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็การทะเลาะวิวาทของแมวที่แบบเขาอาจจะแย่งกันกินแย่งกันอยู่แย่งตัวเมียแย่งตัวผู้กันตามประสาแบบ สัตว์โลกนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่การที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องของการลดประชากร และก็ทำให้เกิดแมวจรจัดนี่น้อยลงด้วยการทำหมันได้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสำหรับเรื่องของข้อดีของการทำหมันเพศเมียนั่นเอง แต่ว่าประเด็นนอกจากเรื่องของการลดประชากร แล้วสิ่งที่เราต้องการคาดหวังจากตัวนี้ก็คือคาดหวังว่าแผลบริเวณปากเขาจะ ลดลงหรือว่าหายไป โดยถาวร แต่นี้เขาเป็นเนืองๆในช่วงที่ระยะเวลาการเป็นสัด และก็ที่สำคัญ เรื่องของอาการที่เขาแบบผอม เนื่องจากตัวนี้เป็นแมวที่เต็มวัยแล้ว แต่ว่าน้ำหนักเขาเพียงแค่ สองจุดสอง กิโล ซึ่งถือว่า ค่อนข้างที่จะผอม เพราะว่าเวลาจับกระดูกสันหลังก็จะเห็นกระดูกสันหลังโผล่ออกมา
ค่ะ
ตัวนี้ ถ้าสมมติว่าในเรื่องของทำหมันแล้วสำหรับแผลในช่องปาก ถ้าไม่หายไป คุณหมอคิดว่าตัวนี้ขั้นตอนต่อไปที่เราจะแก้ไขเรื่องของช่องปากเป็นแผลนี่ มีวิธีไหนบ้างคะ
ก็จะสามารถวินิจฉัยได้เลยนะคะ ตั้งแต่แรกว่าแผลลักษณะเหมือนเป็นแผลหลุม ulcer indolent ulcer เนี่ยค่ะ มันมักจะเกิดขึ้นในน้องแมวที่มีลักษณะเป็นภูมิแพ้นะคะ เกิดได้ทั้งภูมิแพ้อาหาร ภูมิแพ้สิ่งแวดล้อม โดยเราก็สามารถทำการรักษาได้ด้วยการให้ยาแก้แพ้นะคะอ่าเป็นระยะระยะ แผลเหล่านี้ก็จะหายแล้วก็ควบคุมการเกิดกลับมาเป็นซ้ำได้ค่อนข้างดีค่ะ ก็เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่ออ่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นแผลใหญ่กว่านี้เยอะอีกเท่าหนึ่งนะคะ หลังจากให้ยาไปแค่ สี่ถึงห้า วัน ขนาดก็เล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เจ้าของก็ว่างพอดีก็เลยพาน้องแมวมาทำหมันในช่วงที่รักษาแผลที่ปากร่วมกันนะคะ เราก็จะให้ยาลดอักเสบของแผลเหล่านี้โดยให้แบบเป็นวันเว้นวันค่ะ อาจจะไม่ให้ทุกวันเนื่องจากว่าบางตัวอาจจะแบบ มีลักษณะของการ หิวข้าวทานเก่งขึ้นรวมทั้งฉี่เยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นผลจากยาแก้แพ้บางตัวนะคะ ที่เราให้ในการลดอักเสบ ก็วันนี้เราก็จะมาทำแผลการเช็คแผลก่อนที่น้องจะกลับบ้านนะคะ หลังผ่าตัดหนึ่งวันก็ แล้วก็จะเช็คเรื่องของความเจ็บปวดนะคะ ดูว่าเจ็บแผลมากน้อยแค่ไหน หรือว่าแผลแห้งดีไหมนะคะ ถ้าแผลแห้งดี ดูไม่เจ็บปวดก็โอเค แต่ถ้าดูเจ็บปวดมากจนเกินไป ก็จะมีบริการพวกกลุ่มยาฉีดเพื่อลดอาการเจ็บปวดของเขานะคะ เวลากลับบ้านก็จะได้แบบ มีความสุข เจ้าของก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะแบบน่ารักแล้วก็ไม่ไม่ดื้อไม่สนก็คือไม่กัด ค่อนข้างที่จะขี้อ้อนแต่ว่าปัญหาของเขาก็คือ อาอาการที่เขาผอมแล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนกับเป็นแผลในช่องปากเขาก็กินอาหารไม่ถนัดก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ การที่เรื่องของการทำน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเจ็บปากก็เคี้ยวอาหารหรือว่าแบบกลืนอาหารไม่ได้ก็อาจจะทำให้ น้ำหนักไม่ขึ้นน้ำหนักลดรวมทั้งการเป็นสัดก็อาจจะทำให้เขามี ไม่มีกระจิตกระใจในการดูแลตัวเองก็อาจจะเรื่องของฮอร์โมนมันบังคับที่จะออกไปเที่ยว
อืม
ก็ติดหนุ่มๆก็อาจจะทำให้แบบ การที่จะโฟกัสเรื่องการกินน้อยลงหลังจากนี้เราก็มีความคาดหวังว่า เขาจะ โฟกัสที่ตัวเองดูแลตัวเองหลังจากที่ตัดฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนนำเที่ยวออกไป ก็ เรามาลุ้นกันว่าแผลในช่องปากจะหายไหมแล้วก็น้ำหนักตัวเขาจะ เพิ่มขึ้นไหมสำหรับ น้องแมวตัวนี้เนาะสำหรับท่านใดที่อาจจะเลี้ยงแมวหรือว่าเจอปัญหาเดียวกัน ก็สามารถที่จะ แชร์วิธีการดูแลน้องแมวได้ หรือถ้าหากว่าท่านใดเจอปัญหาเดียวกัน แล้วอยากจะ ทำหมันหรือว่าอยากจะแบบใช้วิธีการของอันยองก็สามารถที่จะ นำมาให้พวกเราดูแลได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลอาการเจ็บป่วยของน้อง ขอบคุณคลินิกอันยอง ขอบคุณคุณหมอปาล์มนะคะ สวัสดีค่ะ